ผู้ชมคะจากเรื่องของปัญหาค่าไฟค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะมีเหตุการณ์ที่พายุฝนถล่มค่ะเป็นพายุลูกเห็บนะคะถล่มใน3อำเภอที่จังหวัดเลยทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนั้นเสียหายหลายหลังทีเดียวค่ะ นี่เป็นภาพบ้านเรือนของประชาชนที่เสียหายหลังจากเกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีพายุลูกเห็บในหลายพื้นที่ของจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่าลี่อำเภอเมืองอำเภอภูเรืออำเภอปากชมแถมพืชผลทางการเกษตรเสียหายหลายไร่นะคะงานนี้ทำเอาพี่น้องเกษตรกรถึงขั้นต้องปาดน้ำตาโดยในอำเภอปากชมมีพายุรุนแรงทำให้บ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำโขงบ้านหาดเบี้ยตำบลปากชมมีบ้านเรือนเสียหาย5หลังในพื้นที่อำเภอท่าลี่บ้านนากะเซงมีบ้านเรือนที่ถูกพายุพัดกระหน่ำหลังคาพังถล่มไป7หลังคาเรือนคุณผู้ชมส่วนที่อำเภอภูเรือกันหน่อยนะคะเกิดพายุลูกเห็บตกขนาดเท่าเหรียญบาทตกลงมาแบบหาใหญ่ทำให้ข้าวของของชาวบ้านพืชผลทางการเกษตรเสียหายเป็นจำนวนมากสำหรับความเสียหายขนาดนี้อยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบและประเมินความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเรื่องของการซ่อมแซมค่ะ
ไปที่เพชรบูรณ์นะครับฝนเนี่ยตกลงมากระหน่ำอย่างหนักแล้วก็มีลูกเห็บตกลงมาด้วยแต่ที่นี่ให้ดูภาพสิครับ นี่นึกว่าหิมะนะ
ค่ะ
กลายเป็นเนินสูงแบบนี้ ลูกเห็บตกลงมากองรวมกันนะครับเกิดขึ้นที่ตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาว นายสุรพลแปนนาคเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกมนบอกว่าเมื่อวานช่วงบ่ายๆเนี่ยเมฆฝนมันก่อตัวแล้วนอกจากจะมีฝนตกลงมายังมีลูกเห็บตกลงมาเยอะด้วย
ค่ะ
โดยลูกเห็บที่ตกลงมาปกคลุมพื้นที่จนขาวโพลนเลยนะครับบางจุดเนี่ยนึกว่าเฮ้ยหิมะตกหรือเปล่า
โอ้นี่เหมือนมากเลยนะคะ
โอ้ ไม่เคยเห็นนะครับเขาบอก ได้รับผลกระทบทั้งหมด4หมู่บ้านครับก็คือหมู่1หมู่2หมู่3และหมู่5ตอนนี้สั่งให้สมาชิกอบต.ในพื้นที่ไปเร่งสำรวจความเสียหายและรายงานอย่างเร่งด่วนแล้วเพื่อจะหาทางช่วยเหลือกันต่อไปนี่ถ้าเอาแค่ภาพนี้มาให้ดูผมนึกว่าต่างประเทศนะ
ค่ะ นึกว่าต่างประเทศเหมือนมากนะคะ
นี่ประเทศไทยนะ
ประเทศไทยตอนนี้เราก็ต้องส่งกำลังใจนะทั้งเรื่องของอากาศร้อนรวมทั้งฝนฟ้าคะนองแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับลูกเห็บอะค่ะ
โอ้ ครับ นี่เพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลกันหน่อยนะคะก็ได้มีการออกประกาศเตือนว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ระวังภัยจากพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 เมษายนนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมทั้งลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงบางพื้นที่อาจจะมีการเกิดฟ้าผ่าได้นะคะจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคตะวันออกก่อนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 เมษายนคุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหนต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะขับขี่ปลอดภัยค่ะ